สนาวาสนาพี่น้อย
วาสนาเด้อพี่น้อย
เบิดละบ่พระเอกเสียงอีสานเนี่ย
บ่คอยได้ ความบ่นอนข่าวพรพร
เอาพ่อนๆมาสิ
เออโอ้โอ้ยละนอละนาละเด้อ
จักเสียวได้ลงเลย จักสิลงใส่ละหน้าละเนอละดาพะโล
ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้ ยเอาห้องตายถามหาแม่บาดอ่ะ
มันเป็นน้ำทำนองลำมันอีผีกระสือ
ลูกซ้ำนี่ลูกซ้ำนี่แม่สิบ่เอาเข็นไปบ่
ก็ยังเจ็บดูกสองเที่ยแล้วละบัดน
แม่กูก็ตายแต่516พุ่นแล้ว
ยังก็
แม่ตายแต่516พ่อตายได้ 2 ปีนี่
พ่อเลยสิ
พ่อกับแม่ตายแล้ว
ตายเบิดแล้ว
อุ้ยลิงกำพร้าตัวน่ะ
เดี๋ยวพ่อมึง จะตาย
อ๋อแล้ว
แต่แม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยว มีแม่นำเขาอยู่บ่
สิ
เอาบ่มีแม่กูสิออกมาจากหมาติอีปอบ
ที่พอ
เจ้าสับสนเลยเนี่ย มีผู้ชาย
บ่
สิออกมาจากไส
แม่กล้าให้กินนมอยู่บ่
เอากูง่ายย้อนว่าแม่กูนี่แหล้ว
บอกเขาว่ามันยายอนบักพร้าว
เกิดมาเป็นคนนี่แม่หยอกจักเทื่อบ่
โทษของมึง เคยถือเหยียบปากจังเทียบ่
มีแต่หนึ่งของนอนหลับจนเขายางมาบ่เบิก
อังเกียงเหยียบ
เสียง
ว่าอะไรก็
แม่หยอกจักเทื่อบ่
ว่าสิหยอกเทนึงแล้วได้หลบ
เอาก็หลบ
เราเห็นหน้ามันตื่นรูปเลย ละแม่เอ๋ยกูจะล่ำ
เอาสิไปเอาสิ
ละแม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวจะพารับไป ให้คอยเอารถไปเก็บแล้วก็คอยจะไปหาพระเอกผู้ใหม่หรอกไป
ขี่ไปละตกตายหันอีปอบ ไปไปไปกูจะล่ำ
ไปหาพระเอกผู้ใหม่กัน
เนี่ยกูออกมาแล้วกูต้องล่ำ
พระเอกกับพระเอกกำพร้าโอ้ยแทนที่สิหาพระเอกรอๆไม่ค่อย
โหลดเอ้ยผ้าอีนี่ลวงลงพุ่นได้แม่
อ้าว
กูก็สบายใจกูบัดขึ้นมานี่ โอ้ยพี่เป็นคน
เออ
ต่ำผู้นั่งอยู่เลยนั่นน่ะหมวกแพ้แว่อยู่นั่น
เออ เอาลำ
ไอ้ยา
ถูกจักน้ำหนอ
ละแม่เอ๋ยแม่ เสียงบัน บ่กวนกูได้บ่สู ลงแม่ไปรับแต่ล่างคุณบ่เออ เสียงหวานหวานกลางว่านกอง นี่คือเสียงแหลมทองให้กูล่ำก่อน กูจะโซ่เสียงกูเนี่ย ไปเหยียบปากอีนี้เด้อบาน เสียงหวานหวานเป่าแม่บักหูหนวกกระได แค่นั้น มันผีสิออกกติกับแจ้ห้อง เสียงหวานกูล่ำกัน เสียงหวานหวานกะว่านกอง นี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
โอ้ย ผู้ใดก็จับได้ดอกนาคือลิง
ไปปักสูตรดำมึงไปทุกข์ให้พ่อมึงตี ถ้ากันใส่สูตรดำเบิด อ้าวผู้ใจจดใจจอคงจะพ่อเจอได้แหลมทองน้อยคอยผู้เดิม มาประจำตั้งแต่เริ่มตั้งคณะเสียงอีสานตัวละแม่ผู้จัดการเช่าคณะได้หักหอม หอมเลียง แต่ชื่อเสียงบ่ท่านรุงแต่ค่าตัวบ่ท่านสูงจนฟุ้งดอกมีซื้อ พวกพี่น้องเคยจำจือพวกแฟนแฟนเคยยกย่องแหลมทองเยี่ยมยอดนิยม พี่แหลมทองยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนเคยจมถามหาความเมตตาของแฟนแฟนของแฟนแฟน ทั่วแดนยังหลายหล่น ในกระมนแหลมยังปลื้มบ่ขอลืมพระคุณทาน โอ้ยขอเสนอผลงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องแหลมทองน้อม ขอพระคุณบุญเฮามีเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ย เอ้ยละนาละนอละเด้อ ขอบคุณครับ ม่วนบ่พี่น้อง พอให้บุญ50 บาทเพิ่นเสียขาวนี่20 บาท20 บาทนั้นเอาไปไว้ให้ไผ ลำไปลำมา หมู่เขาจะไปใส่หมด เกิดว่าเว
บ่ท่านหนีอยู่บ่
กูว่ามึงไปงั้นเห็นดีพ่อมึงแล้วที่สนอก
ไปไปไปเขาคุ
เขาจะได้กูมาได้เตย
เต้บ่เต้ก็ไปไปไปคนสิหาผู้แม่มาลำ
เอาตีนต่อยต้องต่อบ่าตาไปตำตีนผู้ตีนผู้ตำต่อต่อยต่อพี่ตำต่อ
โอ้ มากหลายแต่บ่ตีตามต้องเนี่ยไปหาไปเล่นตรงไหมคนสิเอาพระเอกผู้ไม่มาลำให้คอย
ปาดแอวกูดังพวดโลด
เมียคือหลายอยู่ไปให้เมียเหยียบใครก็ได้ตัว
ฝาก ไปกวัน จะเกี่ยวถึงเมียเด้อ
ไม่ยัง
ไม่ยาก
ไม่ยังอ่ะ
ฮะ
ไม่ยาก
ไม่ยัง
ไม่ยังมูมูมาอยู่เลาะนี่ บ่กล้าไปหรอก
เจ้าของยังเป็นตาญาติก็แนวนั้น
ที่มันผีพออีนี่จัก
ไปไป
แมว
เอาลิงหรือแมว ห้อง